หนึ่งบริษัทออกจากประเทศกัมพูชาแล้วนะคะ เพราะว่าคนกัมพูชาสามัคคีกันได้ดีมากเลย ไปแล้วหนึ่งบริษัท เหลืออีกประมาณสองสามบริษัทอีก เดี๋ยวก็ไปอีก เดี๋ยวไปตามกันนะคะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน แต่ไม่รู้เจอกันวันไหน โอเค
ไปแล้วหนึ่งบริษัท เหลืออีกสองสามบริษัท เป็นเพราะชาวเขมรสามัคคีกัน ขับไล่บริษัท PTT กราบสบายดี สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม ล่าสุดพี่น้อง มีสาวเขมรนะครับ ออกมานะครับ ออกมาเว้า ไปแล้วบริษัทหนึ่ง เพิ่นว่า เหลืออีกสองสามบริษัท เดี๋ยวก็ตามๆ กันไป เป็นเพราะชาวเขมรสามัคคีกัน เพิ่นว่านะครับ แท้จริงแล้วที่เขาถอนตัวออกมานะครับ คือบริษัท PTT นะครับ เป็นบริษัทน้ำมันเนาะ ที่ถอนตัวออกมาจากเขมรนะครับ เพราะว่าเขาเบิ่งท่าทางแล้วมันบ่ค่อยโอเค เขาฮู้แล้ว เขาฮู้การตลาดแล้วว่าเขมรนะครับ จะล่มสลาย เขมรจะล่มสลาย เขาเบิ่งท่าทางออกแล้วนะ เขาอ่านเกมออกหมดแล้ว เขาก็เลยถอนตัวออกมาก่อน และชาวเขมรก็เข้าใจผิดว่า เป็นเพราะชาวเขมรเนี่ยนะครับ พร้อมเพรียงกันนะครับ พร้อมเพรียงกันแบบบ่ใช้น้ำมัน และบ่เข้าไปใช้บริการปั๊ม PTT นะครับ เฮ็ดให้ปั๊ม PTT เนี่ยนะครับ ขาดทุนหลาย ขาดทุนหลาย และบ่ได้ขายน้ำมัน ก็เลยเฮ็ดให้ปั๊มเนี่ยเจ๊ง เพิ่นว่า ที่จริงแล้วปั๊ม PTT เนี่ยเป็นปั๊มดังนะ ปั๊มแบบอันดับ 1 เลยนะ ถ้าว่าอยู่ในประเทศไทยนะครับเนาะ ปั๊ม PTT เนี่ยถือว่าอันดับ 1 มันยากที่จะเจ๊งอะ มันยากนะ ปั๊มนี่นะ มันยาก เพราะเป็นหยัง ปั๊มนี้เป็นปั๊มที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่ใดแล้ว ซึ่งนิยมอันดับ 1 ที่สุดของคนไทยก็คือปั๊ม PTT เนาะ และสาวเขมรคนนี้นะครับ ที่ว่าปั๊ม PTT เนี่ยถอนตัวออกไปจากเขมร เพิ่นว่าเป็นเพราะเขมรที่พร้อมเพรียงกัน ระดมกัน บ่อุดหนุนน้ำมันปั๊ม PTT เฮ็ดให้ปั๊ม PTT เนี่ยเจ๊ง ถอนตัวออกไป และเพิ่นว่าเหลืออีกสองสามบริษัท มีหยังแหน่นะครับ ທີ່ບ່າວລຳຮູ້ກໍຄືມີຫຍັງແດ່ ຮ້ານກາແຟนะครับ ຮ້ານກາແຟອາເມຊອນ ແລ້ວກໍມີຫຍັງອີກนะครับ ທີ່ບ່າວລຳຮູ້ມານະ ເພາະວ່າອາເມຊອນເນີ້ຍ ອາເມຊອນນີ້ກໍຄືເປັນຮ້ານກາແຟທີ່ແບບໂດ່ງດັງนะครับเนาะ คือและไปมีสาขาอยู่ที่เขมรอีกนะครับ มีทุกที่นะ อเมซอนเนี่ยคือแบบโด่งดังมากนะครับ และชาวเขมรก็ระดมกันนะครับ ບໍ່ອຸດໜູນ ບໍ່ກິນ ບໍ່ດື່ມກາແຟອາເມຊອນ ນີ້ແຫຼະທີ່ເພິ່ນບອກວ່າເຫຼືອອີກສອງສາມບໍລິສັດ ດຽວກໍຕາມໆກັນໄປ ເພິ່ນວ່າເປັນເພາະຊາວຂະເໝນທີ່ພ້ອມພຽງກັນ ລະດົມກັນ ບໍ່ກິນບໍ່ໃຊ້นะครับ ຂອງປະເທດໄທ. ແຕ່ຢ່າລືມວ່າຍັງມີຫຼາຍຢ່າງທີ່ວ່າຂະເໝນເຄມໄປนะครับ ທີ່ຂະເໝນເຄມໄປເນີ້ຍ ຍັງມີຫຼາຍຢ່າງເລີຍນະ ມີຫຍັງແດ່ ມາມ່າนะครับ ມາມ່າ ປາກະປ໋ອງ ຫຼາຍຢ່າງເລີຍນະ ຊື່ວ່າອາຫານໄທນະ ຊື່ວ່າອາຫານໄທທີ່ວ່າຊາວຂະເໝນເຄມໄປກໍຄືມາມ່າนะครับ ມາມ່ານີ້ອັນດັບ 1 ປາກະປ໋ອງนะครับ ມາມ່າ ປາກະປ໋ອງ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງທີ່ເປັນສິນຄ້າໄທນະ ຄືຊາວຂະເໝນເອົາໄປເຄມนะครับ ເຄມເອົາໄປແລ້ວນະ ເຄມເອົາໄປແບບໃດ ເພາະວ່າມີຄລິບໜຶ່ງนะครับ ທີ່ບ່າວລຳໄດ້ລົງໄປກ່ອນໜ້ານີ້ ບອຍຂະເໝນອອກມາຍອມຮັບແລ້ວວ່າ ສິນຄ້າໄທຄືເປັນສິນຄ້າໄທຄືເກົ່າ ແຕ່ວ່າປ່ຽນແຄ່ຕົວໜັງສື ປ່ຽນແຄ່ຕົວໜັງສືນະ ແຕ່ວ່າສິນຄ້າ ເລື່ອງຂອງປ້ຳນ້ຳມັນ ຫຼືວ່າຊິເປັນ ດຽວນະ ຮ້ານກາແຟອາເມຊອນนะครับ ແລ້ວກະຈັກຍັງມີຫຍັງອີກແດ່นะครับ ຄືບ່າວລຳຮູ້ພຽງແຄ່ເທົ່ານີ້ນະ ແຕ່ວ່າມີອີກຢູ່ດອກ ທີ່ວ່າຊາວຂະເໝນເນີ້ຍ ແບບລະດົມກັນนะครับ ລະດົມກັນແບບບໍ່ໃຊ້ ບໍ່ເຂົ້າໄປໃຊ້ບໍລິການนะครับ ຄືເອົາຕົງໆนะครับ ຄືບໍລິສັດເນີ້ຍ ເຂົາບໍ່ໄດ້ງໍ້ນະ ເຂົາບໍ່ໄດ້ງໍ້ວ່າຕ້ອງໃຫ້ຂະເໝນມາອຸດໜູນนะครับ ເຂົາບໍ່ໄດ້ງໍ້ ເພາະວ່າຫຍັງ ອາເມຊອນนะครับ ມັນເປັນຮ້ານກາແຟທີ່ແບບໂດ່ງດັງນະພີ່ນ້ອງ ໂດ່ງດັງนะครับ ກໍຄືຢູ່ສາຂາໃນປະເທດລາວນີ້ກໍມີຫຼາຍนะครับ ມີທຸກທີ່ເລີຍ ອາເມຊອນເນີ້ຍເນາະ ແລະຊາວຂະເໝນກໍດີໃຈนะครับ ວ່າບໍລິສັດ PTT ເນີ້ຍนะครับ PTT ເນີ້ຍເຈັງ ຊາວຂະເໝນກໍໄດ້ດີໃຈนะครับ ນະ ຢ່າຟ້າວດີໃຈໄປนะครับ ຢ່າຟ້າວດີໃຈໄປ ເພາະວ່າຫຍັງ ເພາະວ່າຂະເໝນເນີ້ຍຍັງຕ້ອງການເພິ່ງພາປະເທດໄທຢ່າງຫຼາຍຢ່າງເລີຍนะครับ ບໍ່ວ່າຈະໃນເລື່ອງຂອງສິນຄ້ານະ ຢ່າລືມ ເພາະວ່າສິນຄ້າຕອນນີ້ຍັງມີ แอบลักลอบเข้าไปอีกหลายนะ บ่าวลำไปเห็นหยังมาหลายอย่างนะครับ นะ คือตอนเนี้ยสินค้าเนี่ยนะครับ แอบลักลอบเอาเข้าไปในประเทศเขมรนี่หลายนะครับ หลายแฮง ເພາະວ່າຫຍັງ? ຊາວຂະເໝນບໍ່ມີບ່ອນຊື້นะครับ ເພາະວ່າຮ້ານປິດ ເພາະວ່າເມື່ອກ່ອນເນີ້ຍ ຂະເໝນนะครับ นิยมใช้สินค้าไทยทุกอย่าง นี่แหละก็คือในเรื่องของมาม่าเป็นหลัก จนได้ก๊อปปี้นะครับ ก๊อปปี้เอาอะไรนะ ตัวหนังสือภาษาเขมร ภาษาอังกฤษนะครับ มาปิดทับภาษาไทยนะครับ เพื่อที่เอาไปขายนะครับ ในภายในประเทศตัวเอง และก็ป่าวประกาศบอกให้พ่อแม่ประชาชนชาวเขมรบอกว่า ตอนเนี้ยได้ระดมกันนะครับ ບໍ່ໃຊ້ສິນຄ້າໄທແລ້ວ ເປັນສິນຄ້າຂະເໝນ ເຮັດໃຫ້ຊາວຂະເໝນຫຼາຍຄົນເນີ້ຍເຊື່ອนะครับ นะครับ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຈັ່ງໃດແລ້ວກະສາມາດຄອມເມັນກັນເຂົ້າມາໄດ້นะครับผม ນີ້ຄືສາວຂະເໝນຄົນນີ້นะครับເນາະ ກໍໄດ້ອອກມາເວົ້າนะครับผม ອອກມາເວົ້າກ່ຽວກັບໃນເລື່ອງຂອງບໍລິສັດ PTT นะครับ ເຂົາກໍຊິຄິດວ່າປ້ຳເນີ້ຍເจ๊ງ ຍ້ອນຊາວຂະເໝນເນີ້ຍພ້ອມພຽງກັນບໍ່ເຂົ້າໄປໃຊ້ບໍລິການ ເຮັດໃຫ້ປ້ຳນະ ປ້ຳ PTT ເນີ້ຍนะครับ ປ້ຳ PTT ນີ້ແຫຼະເจ๊ງ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນກໍໄດ້ດີໃຈພີ່ນ້ອງ ຢ່າຟ້າວດີໃຈໄປนะครับ ຍັງມີອີກຫຼາຍຢ່າງນະ ຖ້າບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນຂະເໝນนะครับ ສະເພາະຢູ່ໃນປະເທດນີ້ກະພໍແຮງລະ ຢູ່ໃນປະເທດລາວນູ້ນກະຫຼາຍ ຄືບໍລິສັດ PTT ເນີ້ຍເປັນບໍລິສັດທີ່ແບບໂດ່ງດັງ ເປັນບໍລິສັດທີ່ແບບວ່າມີຫຸ້ນກັບລັດຖະບານนะครับ ສະນັ້ນແລ້ວບໍ່ຕ້ອງຢ້ານ ມີທຸກປະເທດນະ ປ້ຳ PTT ເນີ້ຍຄືເປັນປ້ຳທີ່ດັງແຮງนะครับ ພີ່ນ້ອງຟັງແລ້ວເບິ່ງແລ້ວຄິດກັນຍັງໄງนะครับ ກໍສາມາດຄອມເມັນກັນເຂົ້າມາໄດ້ເດີ້ ແລະຊ່ວງນີ້ບ່າວລຳກະສຽງອາດຊິບໍ່ຄືເກົ່າແດ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເປັນຫວັດນະພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງນີ້ອາກາດແປປວນນະ ຈັ່ງໃດກະດູແລສຸຂະພາບກັນນຳนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ບ່າວລຳກໍຈະຂໍຝາກໄວ້ພຽງແຄ່ນີ້ເດີ້ ຂໍຂອບຄຸນຄັບ.